สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้าย มีรถมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะตัว G นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดหก G ปี ห้าสี่ นะฮะ คันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้าย อ่าไม่เคยติดแก๊สนะครับผมพี่น้องเคยเห็นไหมครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะฮะ อ่าสภาพเดิมทั้งคันเลยไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ก็ เป็นรถที่สวยนะฮะ เดิมสนิทเลยถุงลมนิรภัยคู่นะครับผมคันนี้ พี่น้องสนใจก็ทักทายมาได้นะเดี๋ยวผมจะทำสีใหม่ทั้งลำเลยนะครับ เอาเป็นงานลอกสีเลยนะฮะคันนี้ จัดแบบหล่อๆเลยนะครับ บางๆไปเลยนะฮะ ไม่เคยทำสีนะครับคันนี้ครับ เดิมจัดนะฮะคันนี้ เป็นตัว G นะครับถุงลมนิรภัยสายขวาเลยนะครับผม พี่น้องสนใจก็ทักไลน์ทักแชทมาเลยนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ได้นะครับส่วนเก้าสาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับพี่น้องครับดูนะฮะให้ดูเลยนะครับ ไม่มีรอยเจาะเลยนะฮะ เป็นรถคันแรกนะฮะแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม ไม่มีเจาะเลยนะครับผมเดิมๆเลย เดิมสนิทเลยนะครับพี่น้องครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆเลยนะครับผมหน้าเดิมหลังเดิมเลยนะครับ สนใจนะครับโทร มาถามได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณครับ